สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการเจาะลึกประเด็นการลงทุนที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดสุดคลาสสิกจาก Benjamin Graham ครับผม โดยเฉพาะในบทที่ ห้า ของหนังสือระดับตำนาน The Intelligent Investor บทนี้จะเน้นไปที่การเลือกหุ้นสำหรับเอ่อนักลงทุนที่เราเรียกว่าสายตั้งรับหรือ defensive investor นะครับ
ค่ะ เป็นแนวทางที่หลายคนให้ความสนใจมากนะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็กลั่นมาจากบทสรุป ข้อคิดสำคัญสำคัญ จากงานเขียนของแกรแฮมเลย ที่เน้นเรื่องหุ้นสำหรับนักลงทุนสไตล์นี้โดยเฉพาะ เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะสกัดเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญที่แกรแฮมเขาให้ไว้
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากสร้างพอร์ตหุ้นแบบ เน้นปลอดภัยไว้ก่อน ไม่ต้องลงลึกวิเคราะห์ข้อมูลเยอะแยะมากมาย
อืม
แต่ก็ยังคาดหวังผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวได้อยู่ มาดูกันครับว่าปรัชญาของเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องกฎเกณฑ์การเลือกหุ้นนะครับ ผมว่ามีคำถามหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือทำไมเกรแฮมถึงยังแนะนำให้นักลงทุนสายตั้งรับ ที่แบบเน้นความปลอดภัยมากๆ เนี่ย ควรจะต้องมีหุ้นอยู่ในพอร์ตด้วยล่ะครับ
อืม นั่นสิคะ
ทั้งๆที่ถ้ามองเผินๆเนี่ย พันธบัตรมันน่าจะเสี่ยงน้อยกว่าเยอะเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เอ่อ เกรแฮมให้เหตุผลสำคัญไว้ สอง ข้อหลักๆ นะคะ ซึ่งคิดว่ายังเป็นจริงมากๆ เลยในปัจจุบัน เหตุผลแรกเลยก็คือ การป้องกันอำนาจซื้อจากเงินเฟ้อค่ะ หรือ protection against inflation
ครับ อ๋อ เงินเฟ้อ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดแข็งมาก ๆ ของหุ้นเลย เพราะว่าบริษัทที่เราถือหุ้นอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีความสามารถในการปรับขึ้นราคาสินค้าบริการ ตามต้นทุนที่มันสูงขึ้นจากเงินเฟ้อได้
อืม ครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ เงินสดเราเนี่ยมูลค่ามันลดลงเรื่อยๆ เพราะเงินเฟ้อ แต่บริษัทดีๆ เนี่ยเขาส่งผ่านต้นทุนนี้ไปให้ลูกค้าได้กำไรเขาก็เลยมีแนวโน้มโตตามเงินเฟ้อไปด้วย
อ่าฮะ
มันก็เลยช่วยปกป้องมูลค่าเงินลงทุนเราในระยะยาวได้ดีกว่า พวกสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนคงที่อย่างพันธบัตรหรือเงินฝากที่ดอกเบี้ยมันอาจจะสู้เงินเฟ้อไม่ไหว
เข้าใจครับ ชัดเจนเลย
ส่วนเหตุผลที่ สอง นะคะก็คือ โอกาสในการได้รับผลตอบแทนเฉลี่ยที่สูงกว่าในระยะยาว หรือ higher average return คือถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังไปนานๆเลยนะคะ จะเห็นว่าผลตอบแทนรวมจากหุ้นเนี่ยมักจะสูงกว่าพันธบัตร
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้มาจากแค่เงินปันผลหรือ dividends ที่บริษัทจ่ายออกมาอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ปันผล
ไม่ใช่ค่ะ แต่ส่วนสำคัญอีกส่วนคือกำไรสะสมที่บริษัทไม่ได้จ่ายปันผลออกมา แต่เอาไปลงทุนต่อเพื่อขยายกิจการ หรือ reinvested earnings ส่วนนี้แหละค่ะที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ทำให้มูลค่าบริษัทมันโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ส่งผลให้ราคาหุ้นมันปรับตัวสูงขึ้นในระยะยาวด้วย
ฟังดูดีมากเลยครับ ทั้งป้องกันเงินเฟ้อได้ และก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงกว่าด้วย แต่เหมือนเกรแฮมจะมีคำเตือนตัวใหญ่ ๆ แปะไว้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลย เกรแฮมย้ำเลยนะคะว่าผลประโยชน์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยจะไม่มีความหมายเลยถ้าคุณซื้อหุ้นในราคาที่แพงเกินไป
โอ้โห
ค่ะ เขาถึงกับยกตัวอย่างตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นู่นเลย ที่ตลาดหุ้นพัง แล้วก็ใช้เวลากว่า ยี่สิบห้า ปีกว่าดัชนีจะกลับไปที่เดิมได้
ยี่สิบห้า ปี
ใช่ค่ะ คือมันแสดงให้เห็นว่าต่อให้เราลงทุนในหุ้นซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ดีนะ แต่ถ้าเราไปซื้อตอนที่ราคามันสูงลิ่วแบบว่าแพงเกินพื้นฐานไปมาก ผลลัพธ์มันก็แย่ได้เหมือนกัน
อืม ครับ
การซื้อโดยมีสิ่งที่เรียกว่าส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety เนี่ย จึงเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เหมือนเป็นคำเตือนสติก่อนเลยก่อนจะเริ่มลงทุนจริง ๆ เอาละครับ พอเข้าใจแล้วว่าทำไมหุ้นถึงยังจำเป็นอยู่ ทีนี้มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้าง กับสิ่งที่เรียกว่ากฎทองคำสี่ข้อที่เกรแฮมวางไว้ เป็นแนวทางให้นักลงทุนสายตั้งรับ ใช้เลือกหุ้นได้เลย เหมือนเป็น checklist ก่อนซื้อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็น guideline ให้เลย
กฎข้อแรกที่เกรแฮมพูดถึงคือการกระจายความเสี่ยงที่เพียงพอ หรือ adequate diversification อันนี้ฟังดูเหมือนเป็นหลักการพื้นฐานมาก ๆ เลยนะครับ แต่ในมุมของเกรแฮมเขามีคำแนะนำที่เจาะจงกว่านั้นไหมครับ
มีค่ะ หลักการที่ว่าอย่าใส่ไข่ทุกฟองในตะกร้าใบเดียวเนี่ย เกรแฮมมองว่ามันสำคัญมาก เพราะเราไม่มีทางรู้จริง ๆ ว่าหุ้นตัวไหนจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ เขาเลยให้แนวทางเชิงปริมาณไว้เลยค่ะว่า นักลงทุนสายตั้งรับควรจะมีหุ้นในพอร์ตอย่างน้อย สิบ บริษัท
สิบ บริษัท
ค่ะ แต่ก็ไม่ควรมากเกินไปจนแบบดูแลไม่ไหว ซึ่งเขาแนะนำว่าไม่ควรเกิน สามสิบ บริษัท
อ๋อ สิบถึงสามสิบ
ใช่ค่ะ จุดประสงค์หลักๆ ก็คือเพื่อลดผลกระทบ ถ้าเกิดมีหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมันแย่ หรือมีปัญหาขึ้นมา พอร์ตโดยรวมของเราจะได้ไม่เสียหายหนักเกินไปอะนะคะ
การต้องมานั่งเลือกหุ้นเอง สิบถึงสามสิบ ตัวนี้ผมว่าสำหรับนักลงทุนทั่วไป อาจจะดูเอ่อยุ่งยากเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ อาจจะใช้เวลาพอสมควร
แต่เหมือนในยุคนี้เรามีทางลัดที่ง่ายกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ สมัยนี้เราโชคดี มีเครื่องมือที่ช่วยเรื่องนี้ได้เยอะมาก นั่นก็คือการลงทุนผ่านกองทุนรวมดัชนี หรือ Index Funds หรือไม่ก็กองทุน อี ที เอฟ ค่ะ
อ่ากองทุนดัชนีกับ อี ที เอฟ
ใช่ค่ะ กองทุนพวกนี้โดยหลักการแล้วเขาสร้างขึ้นมาเพื่อลงทุนในหุ้นจำนวนมาก ๆ ให้ผลตอบแทนมันใกล้เคียงกับดัชนีตลาดไปเลย เช่น ถ้าเราลงทุนในกองทุนเซ็ตห้าสิบ ก็เหมือนเราได้เป็นเจ้าของหุ้นใหญ่ ห้าสิบ ตัวแรกของไทยไปเลยทีเดียว
อ๋อ ครับครับ
หรือถ้าเป็นกองทุน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เหมือนได้ลงทุนในหุ้นใหญ่ ห้าร้อย ตัวของอเมริกา การลงทุนในกองทุนแบบนี้แค่กองเดียวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีมาก ๆ ตามแนวคิดเกรแฮมแล้วค่ะ
สะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ
มากค่ะ แล้วก็ใช้เงินเริ่มต้นไม่สูงด้วย
เข้าใจเลยครับ เป็นการใช้เครื่องมือสมัยใหม่ มาตอบโจทย์หลักการคลาสสิกได้ดีจริง ๆ ทีนี้มาถึงกฎข้อที่ สอง ครับ เกรแฮมแนะนำให้เลือกบริษัทขนาดใหญ่ มีชื่อเสียงและการเงินแข็งแกร่ง ข้อนี้ดูจะเน้นที่คุณภาพของบริษัทเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ พอเรากระจายความเสี่ยงแล้ว คุณภาพของหุ้นแต่ละตัวที่เราเลือกก็สำคัญมากๆ เกรแฮมมองว่าบริษัทที่เหมาะกับนักลงทุนสายตั้งรับ ควรจะมีคุณสมบัติประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง คือขนาดใหญ่ large คือไม่จำเป็นต้องใหญ่ที่สุดนะคะ แต่หมายถึงบริษัทที่มีทัศนกรเยอะพอมีสายป่านยาวพอที่จะทนทานต่อเศรษฐกิจแย่ๆ หรือวิกฤตต่างๆ ได้ดีกว่าบริษัทเล็กๆ อืมครับสองคือมีชื่อเสียง prominent ก็คือเป็นที่รู้จัก มีแบรนด์ที่คนเชื่อถือ เป็นผู้นำในอุตสาหกรรม หรือมีตำแหน่งทางการตลาดที่แข็งแกร่ง ซึ่งพวกนี้มันมักจะสะท้อนถึงความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนนะคะ
ครับผม
และ สาม คือการเงินแข็งแกร่ง conservatively financed อันนี้สำคัญมากเลย Graham จะเน้นบริษัทที่โครงสร้างการเงินเขาระมัดระวัง ไม่ก่อหนี้สินมากเกินไปเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น
อ๋อ หนี้ไม่เยอะ
ใช่ค่ะ หรือพูดง่ายๆ คือไม่ใช้ leverage สูงจนน่ากลัว เพราะหนี้เยอะๆ เนี่ยมันคือความเสี่ยงใหญ่เลยที่อาจจะทำให้บริษัทล้มได้ ถ้าธุรกิจเกิดสะดุดขึ้นมา
การเลือกบริษัทใหญ่ มีชื่อเสียง การเงินดี ดูสมเหตุสมผลมาก ๆ ครับ แต่กฎข้อที่ สาม นี่สิครับ ผมว่าน่าสนใจ แล้วก็อาจจะดูหาไม่ง่ายนักในบางธุรกิจยุคใหม่ คือต้องมีประวัติการจ่ายเงินปันผลต่อเนื่องยาวนาน
ค่ะ ข้อนี้ค่อนข้างเฉพาะ
เกรแฮมถึงกับระบุว่าต้องจ่ายต่อเนื่องมาอย่างน้อย ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีนี่นานมากเลยนะครับทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกับเรื่องปันผลยาวนานขนาดนี้ครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ ตัวเลข ยี่สิบ ปีนี้เข้มงวดจริง ๆ เหตุผลที่เกรแฮมเน้นเรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เพราะว่านักลงทุนชอบเงินปันผลเท่านั้น แต่เขามองว่าการที่บริษัทจ่ายปันผลได้ต่อเนื่องยาวนานขนาดนั้นน่ะ มันเป็นเหมือนบทพิสูจน์เชิงประจักษ์ที่จับต้องได้ถึงหลายอย่างเลย
บทพิสูจน์
ใช่ค่ะ อย่างแรกคือมันแสดงว่าบริษัทเนี่ยมีความสามารถในการทำกำไรอย่างสม่ำเสมอจริง ๆ ถึงจ่ายปันผลได้ตลอด แม้จะผ่านช่วงเศรษฐกิจดีร้ายมาตั้ง ยี่สิบ ปี
อืม จริงด้วยครับ
อย่างที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ มันเหมือนเป็นลายเซ็นของผู้บริหาร ที่แสดงให้เห็นถึงวินัย แล้วก็การให้ความสำคัญกับผู้ถือหุ้นอย่างแท้จริง คือไม่ใช่แค่เก็บกำไรไว้กับบริษัทหมด แต่มีการแบ่งปันผลกำไรนั้น คืนกับเจ้าของกิจการตัวจริง ก็คือผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
มันก็เลยเป็นเหมือนเครื่องกรองบริษัทที่มีความมั่นคง แล้วก็มีธรรมาภิบาลที่ดีไปในตัวด้วยค่ะ
อธิบายแบบนี้เห็นภาพเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเงินปันผล แต่เป็นเรื่องความสม่ำเสมอ วินัย การให้ความสำคัญกับผู้ถือหุ้น ที่มันพิสูจน์ด้วยเวลาจริง ๆ มาถึงกฎข้อสุดท้ายครับ ซึ่งผมคิดว่าข้อนี้แหละ ท้าทายที่สุด แล้วก็เป็นหัวใจของปรัชญา margin of safety ของ Graham เลย คือมีการจำกัดราคาซื้อที่สมเหตุสมผล
ใช่ค่ะ limit on price
ข้อนี้มีเกณฑ์ที่ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือจุดที่แบบแยกแนวคิดแกรแฮมออกจากนักลงทุนกลุ่มอื่นชัดเจนเลย เพราะต่อให้เราเจอหุ้นบริษัทที่ดีเลิศ ตามกฎ สาม ข้อแรกมาเป๊ะๆเลยนะ แต่ถ้าไปซื้อในราคาที่แพงเกินไป ผลตอบแทนที่ได้ก็อาจจะแย่หรือขาดทุนได้เลยกำไรเฉลี่ยใน เจ็ด ปีที่ผ่านมา
ยี่สิบห้า เท่าของกำไรเฉลี่ย เจ็ด ปี
ใช่ค่ะ และในขณะเดียวกันก็ไม่ควรเกิน ยี่สิบ เท่าของกำไรในปีล่าสุดด้วย
โห ยี่สิบ ยี่สิบห้า เท่าของกำไรฟังดู เข้มงวดมาก ๆ เลยนะครับ
เข้มงวดค่ะ
ถ้าเทียบกับค่า พี อี ratio เฉลี่ยของตลาดหรือหุ้นหลาย ๆ ตัว โดยเฉพาะพวกกลุ่มเทค หรือหุ้นที่กำลังโตเร็ว ๆ พี อี อาจจะไปเป็นร้อย หรือบางทียังไม่มีกำไรเลยด้วยซ้ำกฎนี้มันดูเหมือนจะคัดหุ้นดี ๆ ที่กำลังโตออกไปเยอะเลยหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และใช่เลยค่ะ เกณฑ์นี้มันถูกออกแบบมาให้เข้มงวดโดยเจตนาเลย จุดประสงค์หลักของเกรแฮมคือ เพื่อบังคับให้นักลงทุนสายตั้งรับเนี่ยไม่จ่ายเงินซื้อความคาดหวัง หรือเรื่องราวเกี่ยวกับการเติบโตในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงในราคาที่แพงเกินจริง
อ๋อ คือไม่ให้สื่อความฝันแพง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ให้จ่ายในราคาที่สมเหตุสมผลกับความจริงที่พิสูจน์ได้จากผลประกอบการในอดีตและปัจจุบันเท่านั้น มันคือการสร้างส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยอย่างแท้จริง เผื่อว่าอนาคตมันอาจจะไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดก็ได้
เข้าใจแล้วครับ
กฎข้อนี้มันก็เลยมักจะคัดกรองหุ้นที่กำลังร้อนแรงมากๆ หรือหุ้นที่มีการเก็งกำไรสูงๆ ออกไปโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงประเด็นถัดไปเลยนะครับ เรื่อง
ใช่ค่ะ เรื่องหุ้นเติบโต
ใช่ครับ พอมีกฎจำกัดราคาซื้อที่เข้มงวดแบบนี้ มันก็เลยทำให้นักลงทุนแนวเกรแฮมมักจะหลีกเลี่ยงหุ้นที่เรียกว่า หุ้นเติบโต หรือ growth stocks ไปโดยปริยาย ทั้งๆที่หุ้นกลุ่มนี้มันดูมีเสน่ห์นะ มีเรื่องราวให้น่าติดตาม ทำไมเกรแฮมถึงมองว่ามันอาจจะเป็นกับดักสำหรับนักลงทุนสายตั้งรับล่ะครับ
คือเกรแฮมไม่ได้บอกว่าหุ้นเติบโตไม่ดีนะคะ แต่เขาเตือนว่ามันมีความเสี่ยงสูงกว่า แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับนักลงทุนสายตั้งรับ ด้วยเหตุผลหลักๆ สอง ข้อค่ะ ข้อแรก ราคาที่แพงลิ่วมักจะสะท้อนความคาดหวังในอนาคตไปหมดแล้ว
อือหือ
หุ้นเติบโตเนี่ย พี อี มันจะสูงมากๆ เพราะตลาดได้คิดเผื่อการเติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคต เข้าไปในราคาหุ้นเรียบร้อยแล้ว ปัญหาก็คือ แม้ว่าบริษัทจะทำได้ดีตามคาดจริง ๆ นะคะ คุณที่เพิ่งเข้ามาซื้อหุ้นตอนราคาสูงๆ เนี่ย ก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีเท่าไหร่
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะเหมือนกับว่าได้จ่ายค่าความฝัน หรือค่าความคาดหวังนั้นไปล่วงหน้าแล้วนะคะ ผลตอบแทนส่วนใหญ่มันก็ตกไปอยู่กับคนที่เขาซื้อมาก่อนหน้าตอนราคาถูกๆไปแล้ว
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนซื้ออนาคตไปแล้ว
ใช่ค่ะ ส่วนข้อ สอง อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน อันนี้คือความจริงที่ต้องยอมรับเลยค่ะ การเติบโตในระดับที่สูงมากๆ เนี่ย มันไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไปหรอกค่ะ บริษัทที่เคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง อาจจะโตช้าลงเมื่อใหญ่ขึ้น เจอคู่แข่งใหม่ๆ หรืออาจจะเจอปัญหาที่ไม่คาดคิดก็ได้
อืม
การคาดการณ์การเติบโตยาวๆ มันเลยมีความไม่แน่นอนสูงมาก เกรแฮมเคยยกตัวอย่างหุ้นอย่าง Texas Instruments ที่เคยฮิตมากๆ ราคาพุ่งจาก ห้า ดอลลาร์ไป สองร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์เลยนะคะ
โห เยอะมาก
ดอลลาร์
โอ้โห
คิดดูสิคะว่าคนที่เข้าไปซื้อตอนราคาสูงๆ จะเป็นยังไง
เจ็บหนักเลย
ใช่ค่ะ ดังนั้นการจ่ายแพงเพื่อซื้อการเติบโตที่ยังไม่แน่นอนเนี่ย มันเสี่ยงสูงกว่าการซื้อธุรกิจที่ดี ในราคาที่สมเหตุสมผลกับผลประกอบการปัจจุบันค่ะ
เป็นบทเรียนที่ชัดเจนมากครับสำหรับนักลงทุนสายตั้งรับ การเน้นความแน่นอนจากปัจจุบันและอดีต มากกว่าไปเดิมพันกับอนาคตที่ไม่แน่นอนเนี่ย ถือเป็นการบริหารความเสี่ยงที่สำคัญจริง ๆ เอาล่ะครับ เราได้กฎการเลือกหุ้น สี่ ข้อ ข้อควรระวังเรื่องหุ้นเติบโตไปแล้ว แต่แกรแฮมไม่ได้ให้แค่หลักการเลือกนะครับ เขายังแนะนำวิธีการลงทุนที่เรียบง่าย แต่แบบทรงพลังมาก เหมาะกับนักลงทุนสายตั้งรับสุดๆ ด้วยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า ดี ซี เอ
ใช่เลยค่ะ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging เนี่ยถือเป็นเครื่องมือคู่ใจของนักลงทุนสายตั้งรับเลย หลักการมันง่ายมากค่ะ คือลงทุนด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันในช่วงเวลาที่สม่ำเสมอ
เท่ากัน สม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ เช่น ตั้งใจว่าจะลงทุนเดือนละ ห้าพัน บาท ก็ลงทุน ห้าพัน บาททุกเดือน หรือทุกไตรมาสไปเรื่อย ๆ เลย โดยไม่ต้องพยายามจับจังหวะตลาดเลยค่ะ ว่าตอนนั้นหุ้นถูกหรือแพง
การทำแบบนี้ข้อดีมันคืออะไรครับ ทำไมถึงเหมาะกับคนที่ไม่ต้องการเสี่ยงสูง
ข้อดีสำคัญมีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ มันช่วยตัดอารมณ์ออกจากการตัดสินใจลงทุน
อ๋อ ตัดอารมณ์
ใช่ค่ะ เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เอ๊ะ ควรซื้อตอนนี้ดีไหม รอมันลงอีกหน่อยดีกว่าไหม หรือกลัวตกรถตอนหุ้นขึ้น หรือกลัวติดดอยตอนหุ้นลง
ใช่เลยครับ อารมณ์พวกนี้
การลงทุนตามแผนที่วางไว้มันช่วยลดความเครียด แล้วก็ลดความผิดพลาดที่เกิดจากอารมณ์พวกนี้ได้เยอะมากค่ะ อย่างที่สองคือมันสร้างวินัยในการลงทุน
วินัย
ใช่ค่ะ เหมือนการบังคับตัวเองให้เราออมแล้วก็ลงทุนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว
จริงครับ
และข้อดีสำคัญอีกข้อคือ มันช่วยเฉลี่ยต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เฉลี่ยต้นทุน
ค่ะ ลองคิดดูนะคะ ในช่วงที่ราคาหุ้นถูก เงิน ห้าพัน บาทเท่าเดิมของเราเนี่ย จะซื้อหุ้นได้จำนวนหน่วยเยอะขึ้น ถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ในทางกลับกัน ตอนที่หุ้นมันแพง เราก็จะซื้อได้จำนวนหน่วยน้อยลงโดยอัตโนมัติเลย พอทำแบบนี้ไปนานๆ ต้นทุนเฉลี่ยต่อหน่วยเราก็มีแนวโน้มที่จะไม่สูงจนเกินไป มันช่วยลดความเสี่ยงจากการที่เราอาจจะไปทุ่มเงินก้อนใหญ่ซื้อผิดจังหวะ ตอนที่ราคามันแพงพอดีนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันเป็นกลไกเฉลี่ยไปเองตามธรรมชาติเลย ฟังดูเป็นกลยุทธ์ที่ทำได้จริง แล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเอาไปใช้กับการลงทุนในกองทุนรวมดัชนี หรือ อี ที เอฟ ที่เราคุยกันตอนแรก
ใช่ค่ะเหมาะมาก
ซึ่งเดี๋ยวนี้หลาย ๆ ที่ก็มีบริการออมหุ้น ออมกองทุนแบบ ดี ซี เอ รายเดือนให้แล้ว ยิ่งสะดวกเลย
สะดวกมากค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมแนวคิดของแกรแฮมสำหรับนักลงทุนสายตั้งรับจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดได้ไหมครับ ว่าแก่นสำคัญจริง ๆ ที่เขาอยากจะสื่อคืออะไร
ได้เลยค่ะ ถ้าให้กลั่นออกมาเป็นแก่นสำคัญสำคัญนะคะสำหรับนักลงทุนสายตั้งรับตามแนวคิดเกรแฮม ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องมีหุ้นในพอร์ตเพื่อสู้เงินเฟ้อและสร้างผลตอบแทนระยะยาว แต่ต้องซื้อในราคาที่เหมาะสมนะคะ
ครับ
สอง เลือกหุ้นอย่างระมัดระวังตามกฎ สี่ ข้อ ก็คือกระจายความเสี่ยงให้ดีอาจจะ สิบถึงสามสิบ ตัว หรือใช้ง่ายๆก็ Index Fund อี ที เอฟ
ครับ
เลือกเฉพาะบริษัทคุณภาพสูง คือใหญ่มีชื่อเสียงการเงินแกร่ง มองหาบทพิสูจน์ที่จับต้องได้ ก็คือประวัติปันผลยาวนานที่สะท้อนวินัยผู้บริหาร และข้อที่สำคัญสุดๆ คือ อย่าจ่ายแพงเด็ดขาด จำกัดราคาซื้อเทียบกับกำไรในอดีตเพื่อสร้าง margin of safety
เน้นย้ำเรื่องราคา
ใช่ค่ะ สาม สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ก็คือกับดักหุ้นเติบโตที่ราคาแพงเกินจริง การจ่ายเงินซื้อความคาดหวังมากกว่าพื้นฐาน และ สี่ วิธีการลงทุนที่เหมาะสมก็คือใช้ ดี ซี เอ เพื่อสร้างวินัยตัดอารมณ์ แล้วก็ช่วยเฉลี่ยต้นทุนค่ะ
ภาพชัดเจนมากครับ เป็นแนวทางที่เน้นความรอบคอบ มีเหตุมีผล ใช้ข้อมูลในอดีตเป็นหลัก และก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมาก ๆ เลย
ถูกต้องค่ะ มันอาจจะฟังดูน่าเบื่อนะคะ ไม่เร้าใจ ไม่ใช่สูตรรวยเร็วแบบที่หลายคนอาจจะมองหา
อืม ครับ
แต่มันคือปรัชญาการลงทุนที่แกรแฮมเชื่อว่าเป็นหนทางที่ชาญฉลาด หรือ intelligent ที่สุด ในการสร้างความมั่งคั่งอย่างมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว โดยมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนหนักๆน้อยที่สุด ซึ่งนี่แหละค่ะ คือหัวใจของ The Intelligent Investor อย่างแท้จริง
เป็นแนวทางที่น่าจะเหมาะกับหลาย ๆ คนเลยนะครับ ที่ต้องการความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว หวังว่าการพูดคุยเจาะลึกแนวคิดของแกรแฮมในวันนี้ จะให้มุมมองและหลักการที่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้กันได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลและมุมมองดี ๆ ในวันนี้
ยินดีค่ะ
ก่อนจะจากกันไปผมมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับ คือกฎเกณฑ์เชิงตัวเลขบางอย่างที่แกรแฮมวางไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน อย่างเรื่องปันผลต้องต่อเนื่อง ยี่สิบ ปี หรือเกณฑ์ พี อี ไม่เกิน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เท่าเนี่ย ในโลกยุคปัจจุบันที่มันเต็มไปด้วยบริษัทเทคโนโลยีที่โตเร็วมาก แต่ยังไม่มีกำไร หรือบริษัทที่ไม่เน้นจ่ายปันผลเลย แต่เอาเงินไปลงทุนต่อหมด
อืม
ถ้าเกรแฮมยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เขาจะยังยึดตัวเลขพวกนี้เป๊ะๆอยู่ไหมครับ
น่าคิดนะคะ
หรือว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นอมตะจริง ๆ คือ หลักการที่อยู่เบื้องหลังตัวเลขเหล่านั้นมากกว่า เช่น หลักการส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือการซื้อสินทรัพย์ที่ดีในราคาที่สมเหตุสมผล
ค่ะ หลักการสำคัญ
ซึ่งหลักการพวกนี้อาจจะยังใช้ได้เสมอ แค่วิธีการประเมิน หรือตัวเลขที่ใช้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยหรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อไม่น้อยเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ